นากับฮีจิน ก็ทำให้เธอเริ่มสงสัยในความตั้งใจของหมาน ในขณะที่ซุกฮีและฮีจินเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองเริ่มเปลี่ยนไปเป็นความรัก ฮีจินเปิดเผยตัวเองว่าไม่ได้เป็นคนอ่อนแออย่างที่ซุกฮีคิด เธอมีแผนการของตัวเองในการหลบหนีจากการถูกจับขังและทรมานในบ้านหลังนี้ ฮีจินและซุกฮีมีความลับร่วมกันที่สร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งระหว่างเขา ในขณะเดียวกันหมานเองก็มีแผนที่จะควบคุมฮีจินผ่านการแต่งงาน โดยที่เขาต้องการสมบัติทั้งหมดจากการแต่งงานครั้งนี้ ในตอนที่เรื่องราวเริ่มถึงจุดสำคัญ ซุฮีเริ่มสงสัยในแผนของหมานมากขึ้น จนกระทั่งเธอได้ค้นพบว่าแผนของเขาไม่ได้เป็นเพียงการหลอกลวงฮีจิน แต่ยังมีการปั่นป่วนและหลอกลวงตัวเธอเองด้วย ซุฮีและฮีจินตัดสินใจร่วมมือกันเปิดเผยแผนของหมาน และหลบหนีจากการควบคุมของเขา ความสัมพันธ์ทั้งสองเริ่มมีการเปิดเผยและเปลี่ยนแปลงไปจากแผนที่วางไว้ ในตอนสุดท้ายของหนัง ฮีจินและซุกฮีร่วมมือกัน เพื่อหลบหนีจากหมานและคนอื่นๆ ที่พยายามควบคุมชีวิตของพวกเธอ ซุกฮีตัดสินใจทำทุกอย่างเพื่อให้ฮีจินได้มีชีวิตที่ดีขึ้น รวมไปถึงการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับแผนที่หมานวางไว้ หนังปิดท้ายด้วยการที่ทั้งสองสาวประสบความสำเร็จในการหลบหนีจากการกดขี่ข่มเหงของหมาน และเปิดเผยความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สรุป The Handmaiden เป็นหนังที่เต็มไปด้วยการหักมุมและการพลิกผันที่ไม่คาดคิด โดยใช้ฉากการลวงและความรักระหว่างหญิงสาวที่เกิดขึ้นในบริบทของความขัดแย้งในสังคม ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และการปั่นป่วนทางอารมณ์เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้หนังเรื่องนี้มีเสน่ห์และทำให้ผู้ชมตื่นเต้นในถึงตอนสุดท้าย